ถึงแล้วค่ะ เขามีเวลาปิดเปิดด้วยนะลูก
ดูข้าวดูสะอาดตาไปหมดเลย
ว้าว ตาลายไหมทุกคน คือแบบเย็นมาก สวยมาก เอา สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GG อีกแล้วนะคะ คลิปวิดีโอนี้ ก็คือ ทุกคนช่วยตื่นเต้นกับจี้หน่อยนะคะ ก็คือเป็นคลิปวันเกิดนะคะ Birthday to me นั่นเองนะคะทุกคน คลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะไปทำบุญนะคะที่วัดท่าซุงนะคะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาตี 5 จะครึ่งแล้วนะคะ ก็รอป๊ากับลูกสาวแต่งตัวนะคะ ตอนนี้จี้แต่งตัวเสร็จแล้วนี่ ประมาณนี้นะคะทุกคนก็เดี๋ยวจะไปหาพ่อกับแม่นะคะ ไปกินข้าวเช้าที่นู่นแล้วก็จะเดินทางไปวัดท่าซุงต่อ จริงๆแล้วว่ามีเรื่องจะเล่าให้ฟังว่าแบบทีแรกแม่กับพ่อบอกว่าวันนี้วันที่ถ่ายก็คือ 19 กุมภาพันธ์วันเกิดจี้ซึ่งตรงกับวันพุธไม่ได้ตรงกับเสาร์อาทิตย์ ถ้าเกิดว่าจี้ไปแล้วลูกสาวจะได้ไปไหมอะไรอย่างนี้จี้ก็เลยบอกแม่ว่าเดี๋ยวจี้จะให้ลูกอะไปด้วยก็คือแบบลาโรงเรียนให้ลูกเลยนะคะทุกคน เพราะว่าทีแรกจี้คิดว่าหรือจะไปเสาร์อาทิตย์ดี ทีนี้คิดไปคิดมาก็คือสิ่งที่อยากจะทำเลยก็คือแบบว่าจะมีพวงมาลัยใช่ไหมไปไหว้เขาไหว้พ่อกับแม่นะคะทุกคนก็จะพอไหว้เสร็จแล้วก็จะแบบให้เท้าเขาเหยียบหัวเราเพื่อเป็นแบบสิริมงคลอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบว่าไม่ไปเสาร์อาทิตย์ คือถ้าที่รู้สึกว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ตรงกับวันเกิดตัวเองอะมันไม่อิน มันไม่โอเคแบบว่าเอ้ยวันเกิดเราทั้งทีนะคะทุกคนก็ให้ลูกหยุดไปเลยดีกว่าแล้วซึ่งจี้คิดไว้แล้วว่าจี้จะทำแบบนี้นะคะ แล้วก็จี้สั่งกับข้าวพ่อกับแม่ไว้ทีแรกอะแม่บอกว่าจะเซอร์ไพรส์คือแบบจะแอบทำให้แบบไปถึงก็แบบว้าวอะไรเงี้ย แต่เมื่อวานที่โทรไปถามว่ามีอะไรกินไหมพรุ่งนี้เดี๋ยวจะไปกินข้าวด้วยอะไรเงี้ย แม่ก็เลยบอกว่าก็สั่งอะไรไว้ จี้สั่งต้มฉับฉ่ายแล้วก็ต้มขาหมูไว้ แล้วก็จี้ให้แม่ถ่ายคลิปด้วยนะทุกคน คืออยากจะบอกว่าให้แม่ถ่ายคลิป บอกแม่ แม่ถ่ายคลิปให้ด้วยนะ หนูจะไปลง YouTube สรุปแม่ถ่ายอย่างเดียวแม่ไม่ได้พูดอะไรแล้วแม่บอกว่าให้จี้อะ พากย์เสียงเอาแล้วจี้จะพากย์ยังไงจี้ไม่ใช่คนทำถูกปะ นะคะเดี๋ยวก็ขอตัวก่อนนะคะทุกคนแต่ว่าตอนนี้ข้างนอกอะมันยังไม่สว่างจี้ก็เลยแบบนั่งเปิดคลิปนั่งเล่าให้ฟังในห้องนะคะซึ่งถ้าเกิดว่าออกไปตอนนี้ก็คือยังไม่สว่างใดๆนะคะทุกคนก็เดี๋ยวตัดภาพไปที่ตอนแม่ทำกับข้าวแล้วก็ไปเจอกันอีกทีตอนจี้ถึงบ้านแม่เลยนะคะไป
ขอให้ลูกสาวสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะร่ำรวยเงินทองครับผม ร่ำรวยเงินทองมีแต่คนรักคนเมตตาไปทางไหนเงินไล่ทองกองไล่นองไปเลยเต็มบ้านเต็มช่องไปเลย
ขอบคุณค่ะ
อายุมั่นขวัญยืนสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองเฮงเฮงเฮงรวยรวย
ขอบคุณค่ะสาธุ เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
หิว หิว อะไรสองหม้อสามหม้อ อ๋อแกงขี้
เนี่ย
เฮ้ย ย้ำยายไหนเลย โน่มีพวงมาลัยมาไหว้ด้วยมานั่ง มานี่มาสิ ป้าใจดี ทีแรกบอกจะให้แม่2,000ก็คือแบบให้พ่อ1,000เฮ้ยบอกป้าใจดีอะ ไปทุกคนเดี๋ยวรอพ่ออาบน้ำแต่งตัวสักครู่นะคะเดี๋ยวจะมาไหว้พ่อกับแม่กัน กินข้าว เสร็จแล้วเรียบร้อยได้เวลากินข้าว อร่อยไหม ฝีมือไม่พา
อร่อยค่ะ อร่อยมากค่ะ
ไม่ผ่านหน้าบาน
ลูกสาวอร่อยไข่ไม่อร่อยก็สั่ง
กินข้าวก่อนนะจ๊ะ
อยู่ไปนี่
Happy Birthday ครับมีความสุขมาก
นิ่งกว่าฝีมือในวันเนี้ย
แค่นี้เหรอ
ๆแค่นี้แหละ
รักน้องนะ
ครับ
เนี่ยยกแล้วอ่านให้พ่อดูดิ
แต่ว่าดีเลย
เนี่ย
ไอ้ตรงไหนอะ
เนี่ยตรงป้ายสีน้ำเงินเนี่ย
ไอ้สีน้ำเงินเหรอ
เออเนี่ยป้ายเนี่ย
เปิดเฉยร่วมงานประจำปีปิดทอง
เนี่ยวัดอะไร
อมฤต
วัดร่วมเหมือ วัดโอ โยก
พอแล้ว พอวันกัน
ไม่กิน ไหวไม่เป็นงงมั่วไปเลย
ถึงแล้วค่ะ เขามีเวลาปิดเปิดด้วยนะทุกคน ไปดูข้างในกัน ว้าว ดูข้าวดูสะอาดตาไปหมดเลยเฮีย เฮ้ยเย็นอะ เย็นอะ ว้าวทุกคนสวยมาก ต้องถ่ายรูปแหละ ว้าว ตาลายไหมทุกคนคือแบบเย็นมากสวยมาก สาธุ
ไม่ไปนั่ง
นั่งมั่งเหรอ นั่งสมาธิเหมือนพ่อเหรอ คิดว่าจะนั่งสมาธิเหมือนพ่อ เฮ้ย กดไม่ได้อะ กดถ่ายไม่ได้ แฮปปี้ไหม
แฮปปี้ค่ะ
ตกลงวันเกิดใครวะเนี่ย
วันเกิดพี่จี้
พ่อ นี่วันเกิดลูก หรือเขามาสวีทกันสองคนนะ
ใช่
เห็นปะ ก็เวอร์เกิน
เดี๋ยว
ดูดิ
ใช่คุยสวิต
ซูมออกซูมเข้าคนเดินผ่าน สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
นี่คุณมาสวีทกันสองคนเหรอ
ใช่
คุณไม่มีลูกมีเต้าเลยเหรอ
ใช่เรามากันสอง